เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีพี่สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อกันนะครับคันนี้เป็น Honda นะครับ Honda Civic Dimension ปี ศูนย์สาม รถสวยๆเลยบอดี้ดีสีสันเดิมบาง เครื่องดีเกียร์ออโต้ขับใช้งานได้ครับขับทางไกลได้ปกติไม่มีปัญหา โดยรวมรถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้หน้าเดิมหลังเดิมมีสเกิร์ตล่างให้รอบคัน กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งสี่บานนะครับ ช่วงล่างยังดีเลี้ยวสุดไม่ดังล้อแม็กสวยๆยางดอกดีใช้ได้อีกยาว ภายในก็สะอาดสภาพดีครับแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด ยางอะไหล่ไม่แรงอุปกรณ์มีให้ตะเข็บซอกมุมเดิมๆ ห้องเครื่องสวยๆนะครับเดิมๆ คันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนักครับ กับราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่ชลบุรีครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ